โอเคนะคะเดินทางกลับ
ครับผม เอาคุณลุงหว่างมีอะไรจะขอบคุณ เอฟ ซี คุณแม่หน่อย
สนุกมาก
สนุกมาก อย่าขึ้นลูกอย่าขึ้น โอ้ย
หนูเป็นผู้ซื้อขนมมาฝากพ่อกับแม่
ซื้ออะไรมาฝากลูก
ขนมปัง
โอ้ซื้อขนมปัง โอ้ย ซื้อขนมปังมาฝากพ่อด้วย
อืมว่าจะซื้ออีกอันหนึ่งอยู่
<laughs>
พ่อชอบแน่นอนเลย
ฮะอะไร
รอดู
รอดู
พ่อชอบกันทั้งบ้าน
โอ้นะคะ เดี๋ยวเราก็เดินทางกลับนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะขอบคุณ
คุณป้า ผู้ใหญ่ใจดีพวกหนูเรียกคุณป้าว่าป้าใจดี
โอ้ป้าใจะดีบ่ลูก โอ้โห
ใช่ค่ะ ตอนแรกพวกหนูก็ไม่รู้ตอนเช้าอ่ะพวกหนูก็ว่าเซอร์ไพรส์มากแล้ว พอทีนี้ก็ยังเซอร์ไพรส์อีก
โอ้เซอร์ไพรส์มากกว่าอีก
ตกใจมากเลย
โอ้ตกใจมากเลย
ใช่ เพราะว่ามันถ้าเขาให้ทุนก็บางคนเขาก็จะให้แบบว่าไม่เกินห้าพันถ้าปกติ บางทีก็อยู่สองพันอันนี้ก็ถือว่ามากมากมากๆแล้ว ยิ่งหนึ่งหมื่นนี่พวกหนูแบบตกใจแบบ น้ำตาแห้งเลยแหละ
น้ำตาแห้ง
น้ำตามันไหลไม่ได้แล้วอ่ะ มันดีใจจน
แบบไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ใช่ไหม ก็เป็นครั้งแรกด้วยนะที่น้องพลอยได้รับทุนการศึกษานะคะ เนาะเยอะแบบนั้นนะเนาะลูกเนาะเพราะว่า
ตั้งหนึ่งหมื่น
อย่างที่เคยได้อยู่ที่โรงเรียนก็ได้เท่าไหร่นะห้าร้อยบาท
ห้าร้อยหนึ่งพัน
อืม ประมาณนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณนะผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้มากๆนะคะ ก็
ใช่ค่ะ
ขอให้ครอบครัวของท่านนะคะ จงอ่า อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ไม่เจ็บไม่จนร่ำร่ำรวยๆนะคะ สุขภาพ ร่างกายแข็งแรงนะคะ อ่า ได้คืน หมื่นเท่าล้านเท่าที่ให้กับน้องตองกับน้องพลอยนะคะ
สามเท่าเท่า
ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องเมย์นะคะ พี่เหน่งที่พาไปเที่ยวด้วยนะคะ
พาไปเที่ยว สนุกมาก
โอ้โห
ไหนอะ
ตอนนี้อ่ากลับบ้านแล้วก็ส่งอ่า พี่เหน่งน้องเมย์นะคะ เดินทางกลับเรียบร้อยแล้วเนาะก็ต้อง นะคะอ่าขอบคุณนะคะ สิ่งดีๆนะที่ มอบให้กับน้องๆนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณนะคะ ช่างใหญ่นะคะ ที่ ให้เราให้น้องพลอยได้มีโอกาสได้พบกับผู้ใหญ่ใจดี แล้วก็ พี่เหน่งน้องเมย์นะคะเราขอบคุณมากๆนะคะเราขอบคุณโชคชะตาขอบคุณ นะคะ ถ้าไม่ใช่บุญพาวาสนานะคะ ก็คงจะไม่มีโอกาสแบบนี้เนาะ ก็ต้องขอบคุณสิ่งดีๆนะคะ ที่เราได้ จากการเข้าที่ได้เข้ามาได้เป็น YouTube ได้เข้ามาอยู่ที่นาลุงพลได้เข้ามาอยู่กับนายช่างใหญ่นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ ให้เราได้พบกับพี่เหน่งเมเดนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้มากๆนะคะ ก็ เป็นครั้งแรกที่ ได้รับทุนการศึกษานะคะ ก็สุดปลื้มมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวนะคะ ตอนนี้เราก็แวะลงธุระกันก่อนนะคะ นี่หลังจากที่ส่งน้องเมย์นะก็ยาเต้าถึงบ้านแล้วนะ เอาอะไรมาอวดแม่
เอาชุดรองเท้าหรือว่าของที่ซื้ออุปกรณ์การเรียนมาใหม่ แต่ว่าชุดนักเรียนฝากเข้าปักอยู่
อ่ะโอเค มีอะไรบ้างลูก
อันนี้เป็นชุดมะฮ่อมเพราะว่าชุดมะฮ่อมของหนูกระดุมขาดเยอะมากแล้วก็เล็กแล้วด้วย โรงเรียนเขาก็เลยบอกให้ซื้อแบบนี้มาเลย
อืม อ๋อ คือเปลี่ยน เปลี่ยนไม่ได้ไม่ใส่แบบแบบเดิมแต่ใส่แบบใหม่
ใช่ค่ะ นี่เลย
อืมเป็นเสื้อมาห้อม
หอม แล้วก็จะเป็นกระโปรงก็คือกระโปรงอ่ะหนูซื้อชุดนักเรียนสองชุด แล้วก็แยกกระโปรงหนึ่งเพราะจะได้ใส่กับชุดมะฮ่อม
อืม
นี่ อันนี้เป็นกระโปรงที่ใส่คู่กับเสื้อแต่ว่าเสื้อสั่งฝากเขาปักอยู่
อืม อ๋อ เสื้อให้เขาปักให้อยู่ที่ร้าน
ค่ะแล้วก็มีถุงเท้านี่ที่เป็นโหล
เดี๋ยวเราไปเอา อืม ใช่ เพราะว่าถุงเท้านี่จะเปลืองมาก
นี่แล้วก็มีรอง
เพราะว่าส้นมันจะขาด
รองเท้าใหม่ด้วย
เฮ้ย
สวยมาก หอมด้วย
โอ้ยไปดมมาเกือบแล้วล่วง
นี่สวยมาก
อืมดมรองเท้า
ขาเอียบอ่อง
เยี่ยมมอง
แม่รู้ไหมน้องตองตัวเล็กกว่าหนู แต่ใส่รองเท้าเบอร์เดียวกันเลย
บอก
รองเท้าสองคู่นี้หนูได้ใส่เบอร์เดียวกันกับน้องตองว่า
แล้วแล้วพอใส่ลองดูไหมว่าพอดีไหม
เขาให้ลองเลยค่ะแม่
อืม
เขาให้เอารองเท้าเขามีถุงเท้าให้เอามาลองใส่ด้วยว่าพอดีไหม แล้วตอนแรกเขาเอาเบอร์ยี่อันยี่สิบอันสามสิบแปดมาให้หนูเพราะเห็นหนูตัวใหญ่กว่าตองแล้ววันนี้หนูใส่ลงไปแล้วมันหลวมบอกเลย แล้ววันนี้เขาเอาไปเอาเบอร์สามสิบเจ็ดมาให้หนูก็ใส่ไม่ได้อีก เอาเบอร์เดียวกันกับน้องตองใส่ได้เฉยเลย
แบบตัวอาจจะเล็กแต่เท้าจะยาว อาจจะยาวเท่ากัน
นี่ อันนี้รองเท้าใหม่หนูเพราะว่าตัวนั้นอ่ะบุญเดี๋ยวหนูเอาให้ดู
<laughs> อ่ะ
นี่ เราเห็นแม่ด้วย
มันหมดอายุแล้ว
ใช่เพราะว่าพอดีก็มี เอฟ ซี ก็ใจดีเอ่อมอบทุนการศึกษาให้ด้วยก็เลยซื้อมาใหม่เลย พร้อมกับชุด อันนี้ตัวนั้นก็ใส่ได้หลายปีอยู่ตั้งแต่หนูอยู่ป
อืม
สี่
เพราะว่าที่แรกเราก็ตั้งใจว่าจะไปซื้อชุดนักเรียนอยู่แล้วเนาะก็
ใช่ค่ะ แล้วก็มี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้พวกหนูได้ใส่ชุดสวยๆก็ดีๆด้วย
อืมนี่นะคะ ก็เป็นสามชุดนะคะ ก็เป็นชุดนักเรียนสองชุด แล้วก็ชุดมะฮ่อมหนึ่งชุดนะ อะไร
อุปกรณ์การเรียน
โอ้
มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะ
อืม
มีกระเป๋าดินสอ
อืม
ก็มีเอ่อสมุด สมุดเอาเล่มหนึ่งก่อน ก็สี
เอ้า รุ่นพลอยได้ใช้สีด้วยเหรอ
ใช้เรียนเอ่มเขาเรียกว่าศิลปะ
อ๋อ ศิลปะ
ที่โรงเรียนมีครูศิลปะเข้ามา
อ๋อ
ก็พี่ซีเครื่องคิดเลข
โอ้เครื่องคิดเลขด้วย เอา
เครื่องคิดเลข
เขาให้ใช้สมองคิดไม่ใช่เหรอ
เครื่องคิดเลขต้องพูดเบาๆเดี๋ยวครูได้ยิน
<laughs>
แม่รู้ไหมสองแท่งนี้กี่บาท
ไม่รู้อ่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
โอ้ ของดีไงลูก
ใช่พี่มันบอกว่ามันจะแห้งเร็วแล้วก็มีอีกแบบหนึ่งเอาไว้แบบเขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนเทปอะแม่
อืม อ๋อ
แล้วก็มีไม้บรรทัดนี่แล้วก็อันนี้แบบแพ็คที่เมย์บอกว่าจะได้เก็บไว้ใช้
ปากกาใช่ไหมลูก
ค่ะ
อืม เพราะว่าเราใช้ประจำ
ซื้อสองแพ็คที่เมย์บอกว่าปากกาเราต้องใช้บ่อยเดี๋ยวมันหมดแล้วก็อันนี้ถ้ามันใช้ได้หลายปีด้วย
อืม ใช่ เพราะว่ามันไม่เสีย เราเก็บไว้นานๆก็ได้
ใช่ค่ะ แล้วก็มีดินสอดินสอสองบีเอาไว้วาดก็มีปากกาอีกเยอะเลย
โอเค โอ
แต่
้
ยางลบหนูเห็นยางลบใหญ่เกือบเท่าฝ่ามือหนูเนี่ยแต่หนูเอาแบบนี้มา
บอก
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคนะคะก็
ปากการุ่นรุ่นดีๆทั้งนั้นเลย
อืม
อุปกรณ์การเรียนหนูจัดเต็มพร้อมทุกอย่างเลย
โอเคนะคะ ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่จัด
นี่ ใช่ค่ะ
ชุดใหญ่ไฟกระพริบให้น้องพลอยกับน้องตองนะคะ
ไฟแรงเลยนะคะ
ก็ขอให้ อ่า ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้นะคะ ก็จงอยู่ดีมีสุข ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวย ร่ำรวย ทั้งทรัพย์สินเงินทองนะคะ แล้วก็ความสุขนะคะ เนาะ
การเงินการเงินก็ขอให้ลื่นขอให้ไหลนะคะ
ค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะก็น้องเมย์นะคะ ก็ฝาก happy birthday นะคะ แม่ออฟมานะคะ นี่ <laughs> เอเลี่ยน <laughs> เดี๋ยวก่อนอ้น
สวัสดีค่ะ พบกับช่องออฟกกอก
ค่ะพี่เมย์ฝากของมา happy birthday ค่ะ
โอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องเมย์มาก ๆ เลยนะคะ ว่าไง ไปเที่ยว
สนุกมากเลยค่ะ
โอ้โหแอบส่องอยู่นะเนี่ย
แอบซองอยู่ดิ
เย็นนี้ก็มามากินเนื้อย่างนะ
ค่ะ
โอ้
ชวนพ่อแถนมาด้วย
ค่ะ happy birthday นะคะ แม่ออฟนะคะ
ค่ะ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนนะคะ
ขอบคุณค่ะ น้องตองอยู่ไหน
อ๋อน้องตองอยู่กับพ่อเขาทำธุระอยู่
โอ้คนลงนานแล้วเนาะ
ไม่ลงที่นู่นพอดีเราไปรับเอาอยู่ที่เตางอย
โอ้
พอดี อ่ากลัวน้องเมย์เขาเหนื่อยเพราะนั่งรถ
เออ
แล้วก็มาถึงนี่ต้องตีรถกลับไปอีก
ใช่จำปาดงกว่าจะถึง
ใช่นะกว่าจะถึงอีกก็เมื่อยเนาะก็กำลังท้องอยู่
นาน
ถ้าไม่ท้องโอ้ยเขาก็มาแล้ว
อืม
<laughs> มวนคักจนไม่เยอะมาบ่โอน
ไม่อยากกลับแล้วนะน้องพลอย
โอ้ย
แล้วได้อะไรบ้างไป
เล่นว่ายน้ำปั่
โ
ไปอาบ
นจักรยานเล่นฟิตเนส
หโห
อืม
เป็นฟิตเนสด้วย
ไปอาบน้ำจุ่มจือดิ
สมใจน้องพลอยแล
เอ้ อ
วคราวนี้
ปั่นจักรยานตั้งแต่โรงแรมไปจนถึงปู่พญาศรีสัตตนคราช
จักรยานนี้เขาให้ฟรีบ่ลูกบ่
ค่ะ
โอ
เพราะว่าถ้าคนอยู่ในโรงแรมเขาเขาจะให้ปั่นฟรีแต่ถ้าไม่ใช่ก็เขาไม่ให้ปั่น
้ อื
อื
มสุดยอด
ม
เห็นกินกุ้งเผาอร่อยไหมลูก
คือ
อร่อยมากเลยค่ะ
โอ้โห
<laughs>
ชอบมาก เดี๋ยวเย็นนี้ก็มาต่อที่บ้านไร่นะมา
ค
ค่ะ
กินเนื้อย่างกัน
่ะ โอเค
เดี๋ยวค่ำๆเดี๋ยวเตรียมรอ อ้าวจะกินก่อนแล้วนี่
<laughs>
เอเลียจะกินก่อนแล้ว
เอเลียจะกินก่อนแล้วอ่ะอ่ะโอเคไปค่ะ
อาป้าน้องพลอยก็ไปอาบน้ำพักผ่อนลูกเดี๋ยวก็มา บ้านไร่ภูหลวง ไปรับที่เต่างอยเลยเนาะ
แมน